ไปเหรอ
ไปได้อะ
ให้กับแกมสุกิน
สิเฮ็ดกับแกมให้กินบ่
อันนี้
แน่ใจนะว่าสิเฮ็ดเอง
แน่ใจ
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 เมนูหยังอ่ะ
ซุปเปอร์ตีนไก่ พร้อมแล้วก็โจ้ ตั้งน้ำลงไป
เป็นหยัง
คนไหน
ไฟลวกบ่
ไฟลวก
ไฟลวก
พอเป็นลูกมือพ่อนะ
เดี๋ยวพ่อเป็นลูกมืออ่ะ
เอาตะไคร้ใบมะกรูดมา
เอาตะไคร้ใบมะกรูด ข่าน้ำบ่
ข่าเอาข่าน้ำ
ข่าน้ำเนาะ
ข่าแล้ว
ใส่เลยเนาะ
ใส่เลย
ไปไป
ต่อเกลือ
เกลือเกลือเกลือเว้ย กูหยุมเองกูบ่ย่านได้มื้อนี้ นี่แน่
ไป
เอาไปเดี๋ยวเอาตีนใส่แล้วเนี่ย
เอาตีนใส่
เอาตีนใส่หยุด รู้นะว่าจะเล่นน่ะ ตีนไก่ตีนไก่
ใส่ใส่
ตีนไก่ใส่ลงไป
ลงไป ใส่พริกกระเทียมรากผักชีลงไป
ใส่ลงโคกเนาะ
ใส่เลยใส่เลย
มีหัวหอมน้ำเนาะ
มีหัวหอมน้ำ
หัวหอมไป
ไปเอา
พอต่ำบ่
พอต่ำเนาะ
เอาใส่ว่ามึงสิเฮ็ดเอง
เอาพอเป็นลูกมือฟันเอ๋
ว่ากูเป็นลูกมือนี่วะโอเคโทษทีโทษทีโทษที
อะไรต่ำ
กูเป็นลูกมือได้เนาะ โทษทีโทษที
น้ำเดือดได้ทีแล้ว เพราะ พริกกระเทียมที่โคกเอามา
พริกกระเทียมที่โคกไว้
อันนี้
จัดไป ใส่เลยบ่
ใส่เลย
ใส่ลงไป
ลงไป
โอ้
น้ำปลา
น้ำปลา
ปลาใส่
น้ำปลาเลยเนาะ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ใส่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  และ ชูรสชูรส
ชูรส
ใส่
ชูรสชูรส
ใส่ลงไป อีก อีกโอเค น้ำมะนาวไปเลย
น้ำบักนาว
อันนี้
น้ำบักนาว น้ำบักนาว
ใส่
หั่นเลยเนาะ
หั่นเลย จวกลงไป
ตกลงกูเฮ็ดหรือมันเฮ็ดวะ
ฟ้อนเป็นคนเฮ็ดพ่อเป็นลูกมือ
อ๋อพ่อเป็นลูกมือ
หันแนว
พ่อใส่ให้ซื่อๆเนาะ
แมนพ่อใส่ให้ซื่อๆ
โอเคโอเค วาสนาบอกได้เนาะเนี่ย
แต่วาสนาผู้ใดเนาะ
เดี๋ยว
ได้พบได้ตัวมาสวมาเป็นใครเนาะ โย่ไป
จำเนี่ยบ่ได้เห็นบ่
จำเนื้อบ่ได้
โอเคลงโต
ติดเลย อ่ะใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอมใบผักชี
ต้นหอมใบผักชี
อันนี้
ใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอมใบผักชี
อันนี้
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
ว่าต้องมีต้นหอมใบผักชี
อ๋อใบผักชี มา
ใส่เลยป่ะ
ใส่เลย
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 ใส่เลยป่ะ
ใส่เลย
ใส่เลย ใส่พร้อมกันเบิดเลยป่ะ
เบิดเลยเฝ้า
เตี๋ย
อันนี้
ฝีมือเหมือนฝัน โอ้โห ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ ว้าว กลิ่นหอมโพยพุ้ง
ซุปแล้วเมนูนี้แซ่บ
เสียบบ่ทันชิมอยู่บัดนี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
ไปโอ้ฝ่าวเว้ย
เฝ้าเนาะส่งเฝ้า
โอ้ว่ะ